สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนไปไกลมากชาวเน็ตอ้างบุ๋มไทด์พูดเกี่ยวกับคดีดังไว้แบบนี้เป็นอีกหนึ่งนักแสดงพิธีกรชื่อดังบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานและมีผลงานโดดเด่นจำนวนมากหากใครที่ติดตามจะเห็นว่าเธอนั้นถูกอ้างชื่อในเรื่องต่างๆบ่อยครั้งเนื่องจากเป็นคนที่หลายคนรู้จักมีชื่อเสียงโด่งดังล่าสุดเธอเผยภาพที่มีชาวเน็ตรายหนึ่งทวิตถึงเธอและไทด์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์อ้างว่าบุ๋มและไทด์เป็นคนที่พูดเกี่ยวกับคดีดังในตอนนี้งานนี้บุ๋มก็ได้ออกมาแก้ข่าวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่างงในงงทั้งบุ๋มและพี่ไทด์ไม่เคยรู้จักคนนี้นะคะมโนไปใหญ่โตมากใครรู้จักเขาฝากแนะนำการใช้โซเชียลให้เขาด้วยว่าการทำแบบนี้มันมีผลกระทบกับหน้าที่การงานของเขามันทำให้เขาดูไม่น่าเชื่อถือค่ะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ